โกดังใหญ่มาก
ไม่พอ
ไม่พอเก็บ ล้นออกมาข้างนอก
ข้างนอกเลย
<laughs> ไม่พอเก็บ ลูกค้าโทรเข้าตลอด นี่ครับโกดังร้านลุงกำนัน นครปฐม สนใจก็แวะเวียนกันมาได้ มาช่วยแกเอาของออกจากโกดังหน่อย เยอะเหลือเกิน จะมาเอาก็ต้องล็อตเยอะใหญ่นะครับ ถ้ารับทีละน้อยๆนี่ให้ไปเอาที่หน้าร้านใช่ไหม แต่ถ้ารับเยอะๆก็เข้ามาข้างใน
เออได้
สุดยอด
นี่ยังมียังอยู่ที่อื่นอีกไหมเนี่ย
มีที่อื่นอีก
คนคนไปตอนนั้นท่วมไหม
อ๋อ ขนย้ายหลบน้ำตอนนั้น โอ้โห แปลว่าโกดังเดียวไม่พอ มันต้องสักสองโกดังสามโกดัง